สวัสดีครับ ผม PrePlay นะครับ วันนี้ PrePlay จะมาสอนนะครับการดูอุปกรณ์นะครับที่ชาร์จหรือว่าสายชาร์จนะครับของ iPhone หรือว่า iPad นะครับในการดูก็ดูเหมือนกันเลยครับผม แล้วก็ PrePlay นะครับในการใช้งานนะครับส่วนมาก PrePlay ใช้ของแท้อยู่แล้วครับ แล้วก็เวลาซื้อมือสองครับ PrePlay ก็จะมีวิธีการจับนะครับ แล้วก็วิธีการดูยังไงก็เชิญรับชมเลยนะครับ ว่าเป็นไงบ้างครับ อันนี้คือหัวชาร์จนะครับที่พีใช้มาครับเป็นของแท้แน่นอนครับผม ซึ่งมาจากกล่องอยู่แล้วครับ แล้วพีจะให้ดูว่าเฮ้ยของปลอมมันดูยังไงบ้าง อย่างแรกนะครับ ถ้าเป็นหัวชาร์จนะครับ เพื่อนๆ ก็รู้เลยครับว่าเราจะซูมไปที่งานนะครับ ถ้าเป็นงานแบบไม่ดีครับ มันก็จะดูง่ายมากครับ แบบลักษณะมันจะเบาๆครับผม หรือว่าความรู้สึกของพีผมพีใช้แต่ของแท้ตลอด แล้วพีเคยซื้อของปลอมมาทดสอบใช้ ของปลอมมันจะเป็นเบาๆ แล้วก็งานในการเอาตัวนี้ครับ ตัว Type C นะครับ มาเสียบตรงนี้ครับผมเนี่ย เสียบตรงรูนี้ครับ มันจะไม่ค่อยดูดครับ แล้วมันจะเข้าไม่สนิทครับ เห็นไหมครับ อันนี้คือของแท้ เวลาเราเสียบเข้าไปปุ๊บ มันจะแนบแล้วมันจะเสียงดังกับง่ายๆครับผม ไม่มีอะไรเลยครับ แล้วก็ดึงออก แล้วก็ดูด แล้วก็อะไรก็ง่ายครับ นี่นะครับว่าของแท้คือมันสังเกตง่ายมาก แล้วก็ของแท้นะครับ ถึงแม้ว่าโลโก้บางทีครับ ตรงนี้ไม่เหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันอยู่ที่ล็อกผลิตของประเทศต่างๆครับ เพราะว่าสมมติที่พีเจอนะครับ ก็คือไชน่าเวียดนามนะครับผมที่พีเจอนะ ในการผลิตนะครับ อุปกรณ์ชาร์จหรือว่าสายนะครับผม เดี๋ยวพี่จะให้ดูวิธีการดูสายครับว่าเป็นไงบ้างนะครับ อย่างแรกนะครับ วิธีการดูสายชาร์จนะครับ ว่าเป็นของแท้ไหมนะ ก็ดูตรงงานเลยครับ ตรงข้อต่อตรงนี้ครับ เดี๋ยวพี่ให้ดูซูมกัน นี่ครับ ตรงข้อต่อตรงนี้ครับ มันจะละเอียดมากครับผมในงานพี่ไปดูที่ไฟครับ กล้องพีอาจจะไม่ได้ชัดนะ เห็นไหมครับ ตรงชั้นตรงสายชาร์จตรงนี้ครับ ตรงข้อต่อตรงนี้ครับผม ขาวๆกับข้างในครับ มันจะละเอียดมากเลยครับผมในการใช้งานครับ แล้วก็งานอุปกรณ์ครับ จะไม่มีตัวภาษาอังกฤษนะครับ ตรงนี้ครับ ตรงแบบว่าอุปกรณ์ชาร์จ หรือว่าตรงเสียบสายชาร์จเราครับ จะไม่มีภาษาอังกฤษนะครับ ถ้ามีคือของปลอมแน่นอนครับ และงานจะละเอียดครับ งานจะไม่มีรอยต่อนะครับ ถ้าเห็นรอยต่อคือแบบรอยต่อตรงอุปกรณ์นี้เป็นขีดๆอย่างเงี้ย คือคิดไปเลยว่าของปลอมแน่นอนครับผม อันนี้คือของแท้นะครับ แล้วก็สายชาร์จนะครับที่พีเจอก็คือ Made in China Made in แบบว่าเวียดนามเนี่ยคือของแท้ครับ เพื่อนๆไม่ต้องซีเรียสว่าเฮ้ยของจีนเนี่ยจะเป็นของปลอมไม่ใช่ครับ เพราะว่ามันผลิตที่จีนด้วยเวียดนามด้วยนะครับ นี่ข้อต่อนะครับ นี่ครับ อันนี้สองสายนะครับ อันนี้ Made in เวียดนามนะครับ อันนี้ Made in China นะครับ นี่นะครับ ข้อต่อ นี่เห็นไหมครับว่าเดี๋ยวพี่ซูมให้ดูใกล้ๆนี่ครับ งานละเอียดครับ จะไม่มีภาษาอังกฤษนะครับ บนตัวนี้ครับ ไม่มีนะครับ นี่คือพีใช้ของแท้ตลอดครับผม บางทีพีเคยซื้อแบบว่าอุปกรณ์จากกล่องนะครับ ผมมาซื้อกับเพื่อนอย่างเงี้ยแล้วผมพีมาสังเกต พีก็ดูออกครับว่าเป็นของแท้ เพราะมันสังเกตง่าย ถ้าเพื่อนแกะกล่องนี้ของแท้แน่นอนครับ แต่ถ้าเพื่อนแบบไปซื้อกับคนอื่นหรือว่ามือสองเนี่ยครับผมหรือว่าอุปกรณ์มือหนึ่งที่เขาบอกว่าของแท้ของแท้ เพื่อนๆก็ลองสังเกตดูนะครับว่ามันเป็นของแท้ไหม แต่ส่วนตัวพีนะครับ พี เคยขายของมาครับผมก็คือขายของมือสองมาบ้าง ถ้าพีขายครับพีจะเช็คของให้ลูกค้าก่อนเลยว่าเอ้ยอันนี้ของแท้แน่นอนนะ พีจะเอามาขายนะครับผม ส่วนมากของแท้แน่นอนครับพีเอามาให้ขายนะครับผม นี่ ก็ดูละเอียดนะครับผม นี่ครับข้อต่อมันจะไม่เป็นงานแบบ เห็นไหมครับว่างานมันจะถ้ามันเป็นงานครับมันจะไม่มีอะไรแบบขีดๆแบบสังเกตได้เห็นครับ ถ้ามันมีก็คือสังเกตแบบขีดคือละเอียดมากครับ งานก็ละเอียดดีมากแทบจะสังเกตไม่เห็นครับรอยขีดที่รอยข้อต่อของพลาสติกนะครับ หรือว่าของยางคือละเอียดดีมากครับ เห็นไหมครับว่าข้างในมันละเอียดจริงๆนะ นี่แล้วในการการจับนะครับ พีสังเกตว่าถ้าของปลอมมันจะเป็นลื่นๆครับผมที่พีสังเกตมานะ มันจะไม่แบบงานมันคือมันสัมผัสก็คือรู้นะครับ ความรู้สึกของพีนะ พีใช้งานมาเยอะ อันนี้ความรู้สึกของพีคือสัมผัสพีก็รู้เป็นของแท้แล้วเข้าใจไหมครับว่าเฮ้ยเรารู้นะเรื่องงานของมันนะครับผมในการใช้งานนะ แล้วก็มาดูโลโก้ครับ โลโก้บางทีนะครับ มันจะสกรีนคำแบบบางๆนะครับ มันจะไม่สีชัดเจนเกินไปนะครับ บางทีกล้องของพีก็สังเกตไม่เห็นเท่าไหร่ครับผม คือมันสังเกตยากมากนะครับผม ตรงข้อต่อตรงนี้ เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่หาก่อนนะครับ มันจะสังเกตไม่ค่อยเห็นนะครับผม เพราะมันกล้องพีมันก็ไม่ได้ชัดเท่าไหร่เพราะว่าพีใช้ iPhone ในการถ่ายนะครับ มันจะอยู่ตรงระหว่างตัว Type C นะครับผม ประมาณคืบหนึ่งครับ ประมาณแบบไม่เกินแบบ ยี่สิบ เซนครับผม จะเป็นภาษาอังกฤษครับ นี่ครับ เจอแล้วครับผม ก็จะมี serial ครับ serial ก็จะคล้ายๆกันแหละครับผม คือกล้องพีไม่ถ่ายไม่ติดก็ขออภัยด้วยนะครับผม นี่ครับ ก็จะมีแบบต่างๆครับผมอะไรต่างๆ บางทีก็เป็น in China เป็นเวียดนามครับผม แล้วก็จะมีแบบภาษาอังกฤษ แล้วก็เป็น serial นะครับของยางมันจะเป็นบางๆนะครับผม ถ้าเป็นสีเข้มเกินไปดำๆเกินไปอาจจะสันนิษฐานว่าเป็นของปลอมนะครับผม แต่พีนะครับใช้ส่วนมากพีเจอครับก็คือบางๆอยู่แล้วครับผม นี่ครับ มาดูงานอันนี้ของแท้ทั้งสองรุ่นครับ งานเวียดนามกับงานไชน่านะครับผม นี่ คืออันนี้ใช้งานจริงๆนะครับ ใช้งานมานานแล้ว นี่ครับละเอียดเลยครับผม ไม่แตกต่างกันเลย นี่ นี่ครับ นี่ครับ ไม่แตกต่างกันเลยครับผม ข้อต่อทุกอย่างครับดีครับ งานดีหมดครับผม นี่ ดีครับ สายก็เท่ากันเลยนะครับ ไม่มีอันไหนยาว มีอันไหนสั้นกว่ากันนะครับ นี่เห็นไหมครับ ข้อต่อ คือมันละเอียดเลยนะครับ มันไม่มีอะไรมาขัดเลยนะครับผมงานตรงนี้ นี่ครับ ของแท้ในปี สองพันยี่สิบสอง จะเป็นแบบนี้ครับ ตัวสายชาร์จนะครับ ส่วนหัวชาร์จมันก็ดูดดีครับกับตัวสายชาร์จแล้วครับ แต่ว่ามันจะแนบสนิทเลยครับผม มันจะเสียงแบบเหมือนมีแม่เหล็กนะครับ ดูดตรงนี้ครับแบบนี้นะเห็นไหม นี่เห็นไหมครับ มันจะแนบสนิทเลยครับ ในหัวชาร์จกับสาย คือดีมากครับผม นี่ เป็นตัว Type C นะครับผม สำหรับวันนี้ PrePlay ก็มาแนะนำในการดูของแท้ของปลอมเป็นเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ